นี่ไม่ใช่คลิปรีวิวลานกางเต็นท์แบบทั่วไป แต่นี่คือ documentary สำหรับกระต่ายเม้าเท่นวิวเลยก็ว่าได้ เพราะผมจะรีวิวที่นี่แบบทุกซอกทุกมุม ให้คุณได้ดูแค่คลิปนี้คลิปเดียวก็ตัดสินใจได้เลยว่า จะไปหรือไม่ไป และนี่จะยิ่งใหญ่ไปเพื่อ อ้าว อุ้มเปิดคลิปต่อเลย
เย้ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ แคมปิ้งไปที่กระต่ายเมาเทนที่ที่เราเคยไปเมื่อปีที่แล้ว เย้
วันนี้เป็นวันเกิดอุ้มครบ1 ปีพอดีก็เลยกลับมาที่เดิม
ใช่ ใช่
มาดู
เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูว่าเปรียบเทียบระหว่าง1
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ปีก่อนกับ1 ปีนี้ <laughs> ปีก่อนกับปีนี้ว่าเป็นยังไง
วันเดียวกันเป๊ะเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้ <laughs> ยูคะทำอะไรคะ
ไม่เก่งเหรอคะ สบายไหมภาพเดิมเลยนี่หว่า
แต่ตอนนั้นเหงื่อท่วมกว่านี้เยอะ รอบนี้ลมเย็น
ก็นี่มันรอบแรกอยู่ไงยังไม่เท่าไหร่ถ้ารอบอีกถัดไปก็น่าจะหนัก
อ๋อ
สำหรับรายละเอียดลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับคือค่ากางเต็นท์ที่นี่นะครับคนละ200 บาทที่นี่มีไฟฟ้าให้ใช้เตรียมปลั๊กพ่วงประมาณ 10-15 เมตรก็พอครับและที่สำคัญที่นี่มีห้องน้ำเยอะมีครบทุกจุดกระจายไปรอบๆลานแต่แย่หน่อยว่าที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นครับและบอกเลยว่าน้ำที่นี่เย็นมาก <laughs> และที่นี่มีสัญญาณโทรศัพท์แต่จะมีหลุดบ้างเป็นช่วงๆมีอาหารน้ำแข็งกาแฟเบียร์ครบทุกอย่างหมูกระทะก็มี450เท่านั้นครับและที่นี่มีที่พักหลายโซนไม่ว่าจะเป็นห้องพักบ้านนอร์ดิกเต็นท์กระโจมเต็นท์เช่าผมมีรีวิวไว้ทุกอย่างเลยรอชมช่วงต่อไปเลยครับสำหรับที่นี่เป็นลานที่ค่อนข้างกว้างมีจุดเด่นคือเป็นวิวภูเขาที่มองเห็นทั้งลานแบบไม่บังกันและแยกเป็นโซนต่างๆจำนวนมากไปดูแต่ละโซนกันเลยครับ สำหรับโซนแรกนะครับก็คือโซน B ซึ่งโซนนี้นะครับเป็นโซนยอดฮิตเพราะว่าวิวค่อนข้างสวยถ้าเราตั้งเต็นท์อยู่กลางโซนจะสามารถเห็นวิวได้อย่างกว้างเลยครับ180 องศาซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนที่ยาวมากนะครับและผมก็เลือกที่จะตั้งเต็นท์อยู่ที่สุดทางของโซนเลยเพราะว่าตรงนี้นะครับมีร่มต้นไม้นะครับช่วงบ่ายจะไม่ค่อยร้อนแต่แน่นอนว่าต้องแลกกับการขนไกลที่สุดนะครับ ถือว่าทริปนี้เหนื่อยเหมือนเดิมครับอันนี้เป็นเต็นท์ผมนะครับที่วางอยู่ตรงนี้นะซึ่งตรงนี้มีข้อดีตรงที่เห็นไหมมันจะร่มนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เวลา บ่าย 3:30 นะครับก็จะสังเกตว่าแดดเนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้วนะฮะตรงนี้เห็นไหมพื้นจะค่อนข้างร่มแล้วนะครับจะไม่มีแดดมารบกวนมากนักก็ถือว่าโอเคนะครับในตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากแบบเน้นร่มๆนะก็มาที่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องน้ำนะครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างห้องน้ำที่นี่จะมีแบ่งเป็นแบบหลายโซนเลยนะครับก็คือมีโซนหน้าและมีโซนด้านล่างและโซนกลางอย่างเงี้ยคือมีหลายโซนเลย โดยห้องน้ำของที่นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้ แยกชายหญิงนะครับก็ที่นี่ก็จะมี ชักโครกแบบนี้นะครับมีฝักบัวแล้วก็ที่แขวนแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำอีกโซนหนึ่งที่ผมอยู่แล้วกันนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เต็นท์ของผมอยู่นี้นะครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงด้านหน้าเลยไปดูเลยก็จะเดินลงบันไดมานิดนึงนะครับแบบนี้ก็จะมีห้องน้ำชาย2ห้องน้ำหญิง2นะครับซึ่งในตัวห้องน้ำก็จะมีชักโครกนะครับแล้วก็ฝักบัว แต่ที่นี่นะครับไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะผมบอกก่อนเลยถึงเวลาก็ต้องรีบมาอาบนะเพราะว่าน้ำจะเย็นมากต่อไปมาดูอีกร้านหนึ่งนะครับคือร้านนี้เนี่ยจะเป็นลานที่ลงต่ำมาจากของผม1ชั้นนะครับของผมอยู่ข้างบนนู้นนะ เนี่ยลงมา1ชั้นเป็นตรงนี้นะครับซึ่งวิวที่ได้เป็นยังไงแบบนี้ครับนี่คือวิวที่ได้นะครับของลานนี้ โดยข้อดีของลานนี้เลยนะครับคือนี่เลย รถสามารถเอาของมาลงตรงนี้ได้นะครับนี่ เห็นไหม เป็นทางให้รถขึ้นมาได้นะครับ ก็คือรถเนี่ยสามารถลงมาตรงนี้นะครับ นี่นะ ขึ้นมาเลยแล้วก็ เอามาลงตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือลานไทยไฟ แจ่มมากสบายเลยแน่นอนว่าลานนี้ก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันร้อนนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรบังเลยด้วยมันเป็นลานโล่งๆแบบนี้ คือมันค่อนข้างร้อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเน้นอยู่สบายนะครับไปอยู่ข้างบนเหมือนผมดีกว่าแล้วใครเน้นสวยงามตรงนี้ครับโอเคเลยถ้าที่ผมดูเนี่ยกะด้วยตานะครับตัวนี้น่าจะกว้างประมาณสัก7เมตรนะครับหน้าไปหลังแล้วก็จุดต่อสายไฟนะครับของที่นี่ถือว่าดีมากๆเพราะว่า คือต่อสายไฟเนี่ยห่างกันผมว่าคือปลั๊ก5เมตรเนี่ยน่าจะเอาอยู่หมดเลยนะครับแถวเนี้ยเพราะมันห่างกันแบบผมว่ามันห่างกันประมาณ10เมตรนะ1ต่อ1เนี่ยดูนู้นนะเห็นไหม นั่นน่ะอยู่นะ1อัน ถัดไปมีแล้วนะครับ ถัดไปนู้นก็มีอีกแล้วนะครับเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอยู่ใกล้ๆถัดไปก็มีอีกแล้วนะครับคือที่เนี่ยผมว่าถ้าเกิดพกมาประมาณ10เมตรครับปลั๊กเนี่ยก็คือเอาอยู่แน่นอนนะครับมีทุกที่เลยนะครับถือว่าดีมากๆ
และถ้าหากคุณอยากเลี้ยงกาแฟหรือแจกขนมน้อง IU สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ครับ คือการสมัครสมาชิกหรือให้ของขวัญง่ายๆ แบบนี้ได้เลยครับ แต่หากไม่สะดวกการกดไลค์แชร์คอมเมนต์หรือกด sub ให้เราก็ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยพวกเราได้เช่นกัน ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับ ไปดูกันต่อเลย
เอาละครับถ้าเกิดลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือจะเรียกว่าโซน E นะครับเดี๋ยวไปดูว่าโซน E เป็นไง และนี่คือวิวของโซน E นะครับ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเห็นวิวเหมือนกันหมดแหละครับ แค่ว่าตรงนี้มันจะอยู่ต่ำกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ข้อดีก็คือมันจะมีบันไดตรงนี้นะฮะที่ลงไปตรงนี้เนี่ย เราสามารถลงไปเพื่อที่จะไปดูสะพานตรงนั้นได้ครับ สะพานไม้ตรงนั้นนั่นแหละจะมีสะพานไม้สำหรับชมวิวตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถลงไปได้แบบใกล้ๆเลยนะครับ ลานโซน E นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โซน E ก็มีข้อดีตรงที่ว่ารถเข้ามาจอดได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เลย เห็นไหม มันจะมีทางขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาจอดที่ ลานนี่เลยนะครับ นี่ขึ้นมาหญ้าเลยเห็นปะ อันนี้ถือว่าโอมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครไปสายขนนะโอเคเลย ถ้าเกิดว่าเดินลงมาจากบันไดตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยจากชั้นโซน E นะครับ ด้านหน้าผมจะเห็นเป็นแบบนี้ครับ ด้านหน้าจะมีสะพานตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นสะพานสำหรับชมวิวนะครับ แต่ว่าแนะนำให้เวลาขึ้นมาเนี่ยอย่าขึ้นทีละหลายๆคนนะ เพราะว่าทางลานเองก็บอกว่าเขาก็เสียวๆเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าขึ้นมาทีแบบเป็น10คนนะฮะ วิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ สำหรับวิวตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันสวยจริงๆนะ ตรงเนี้ยที่เรากำลังอยู่เนี่ย คือไอ้สะพานเนี่ยมันแบบ ทำให้เราแบบยื่นออกมาข้างนอกนะ แล้วก็มองไปแบบ วิวกว้างๆเห็นภูเขาแบบสลับซับซ้อนนะครับเยอะแยะไปหมดเลย ดูดิ โอ้ สวยจริง เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากมาเนี่ยผมคิดว่าตัดสินใจได้ไม่ยากเลยอะ โดยเฉพาะยิ่งเป็นหน้าหนาวนะครับ สบายเลย หน้าหนาวเย็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนถัดไปนะครับ ก็คือโซนที่อยู่ด้านล่างของผมนี่แหละ ตรงสะพานไม้ตรงนี้ เห็นไหม ด้านล่างเนี่ยจะมีอีกโซนหนึ่ง ชื่อว่าโซน F เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็นไง แล้วครับสำหรับโซน F ตรงนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าเป็นลานที่สวยนะ เพราะว่าลานนี้นะครับจะไม่มีคนที่มากางเต็นท์ข้างหน้าเราเลยนะครับ เราจะไม่เห็นเต็นท์ที่อยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยคือสุดลานและอยู่ที่โซน F ตรงนี้เห็นไหมเส้นสายไฟตรงนี้อันนี้คือสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวลานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลานที่เราเห็นวิวแบบเต็มตานะครับ โดยที่ไม่มีใครมาบัง แต่ก็นั่นแหละครับก็คือว่าตรงนี้มันอยู่ที่จุดต่ำสุด ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะดูแบบไม่อลังการเท่าตอนที่อยู่ข้างบนนะครับ แต่ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางลงไปนะ มันไม่ใช่เป็นพื้นระดับเดียวกันนะครับ หมายความว่าอะไร คือตรงนี้มันเป็นทางลงอ่ะ หมายความว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ที่สูงนะครับ เหมือนแบบว่าเราไปแล้วมีเหมือนเป็นเหวลงไปข้างล่างแต่ว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก คือมันก็เป็นทางลงไปแหละ แต่ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันยังสูงอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นับอะไรที่อยู่ข้างบนเนี่ย คือตรงนี้ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่เห็นวิวชัดเจนกว่าข้างบนนะครับ ข้างบนเห็นยังไม่ชัดเท่านี้นะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรบังเลย ยิ่งถ้าเกิดคนกางเต็นท์เยอะนะครับ ตรงนี้จะดีมากๆเลยนะผมว่าจะไม่มีใครมาบังเรา ข้อเสียของร้านนี้นะครับ ก็คือรถเข้ามาไม่ได้นะครับ คือเข้ามาได้แหละ แต่ว่ามันต้องจอดอยู่ข้างบนนี่ไง เนี่ย เสร็จแล้วต้องเดินบันไดลงมา ถ้าเป็นสายขนนะครับ โอ้โห หนักผมบอกเลย ต้องเดินลงบันไดอย่างนี้มาเนี่ย หนักหน่วง หรือถ้าเกิดจะเข็นรถมานู้นนะครับ จอดรถจากนู่นแล้วเข็นมาเนี่ยไกลลิบตาเลย คือแบบไกลมากนะครับ เรียกว่าก็พอๆกันกับที่ผมเข็นขึ้นมาที่ลานผมนั่นแหละ <laughs> ไกลพอกันสำหรับโซน F ตรงนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ มีห้องน้ำอยู่แถวๆนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ต้องเดินไปไกล จริงๆก็เป็นข้อดีของทุกที่แหละ เพราะว่าทุกลานมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเสมอนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันมี2ห้องนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ได้เห็นว่าเป็น ทางขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็คือเอารถมาลงของได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เอารถเข็นเข้าไป แต่ก็ไกลอยู่ดีถ้าอยู่ไกลสุดนะ เมื่อเดินขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอบ้านนอร์ดิกอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือมีทั้งหมด2หลัง ซึ่งตรงนี้ผมว่าค่อนข้างขนาดกำลังดีนะครับ แถมยังมีข้างบนนะครับ เป็นดาดฟ้าให้ขึ้นไปนั่งเล่นได้ด้วย ตรงนี้เป็นโซนดีนะ โซนดี และนี่คือวิวที่ได้ของโซนดีนะครับ ข้อดีของโซนดีที่ผมเห็นว่าสำคัญเลยนะครับ นี่ เอารถมาจอดลงตรงนี้ได้เลย แล้วก็เข้ามาในลานได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสะดวกมาก เห็นไหม แจ่มเลย สบายเลยตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโซน 4 นะครับ วิวสวยเหมือนกัน ไม่มีใครบังเหมือนกัน สำหรับโซน A นะครับคือเป็นโซนแรกที่เราเข้ามาถึง ก็จะเห็นเป็นลานอยู่ข้างหน้าเลย ซึ่งจะติดกับส่วนของสวัสดิการไอ้พวก ร้านอาหารต่างๆนะครับ ก็จุดลงทะเบียนก็อยู่ข้างหน้านี่แหละ อยู่ติดกันเลยนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่คนที่มาช้านะครับ อาจจะได้ลงในจุดนี้นะครับ เพราะว่าจุดอื่นสวยกว่า แต่ไม่ใช่จุดนี้ไม่สวยนะครับ จุดนี้ก็มีจุดที่ชมวิวตรงนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งโอเคอยู่นะ แล้วก็ข้อดีอย่างนึงคือมันใกล้ทางออกตรงนี้เลย เวลาเดินไปเนี่ยเราขนของไม่เหนื่อยมาก ซึ่งตรงนี้ผมก็ว่าไม่แย่ <laughs> มันก็โอเคหมดแหละ ผมว่ามันโอเคทั้งลาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเนี่ยก็คือตรงนี้มันจะมีไอ้นี้เนี่ยเวทีการแสดงด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าที่นี่น่าจะมี การแสดงในแต่ละช่วงเทศกาล ก็อาจจะต้องติดตามในเพจดูแล้วกันนะครับ ต้องใส่อุ้มจะตื่นแล้ว นั่งหน้าซึมอยู่ตรงนู้น <laughs> วันนี้ตื่นกันเช้านะครับ ก็เลยต้องให้อยู่นอนสักหน่อยมันเดี๋ยวจะงอแง ก็เนี่ยอุ้มก็เลยไปกล่อมลูกแบบนอนไปด้วย <laughs> ทำอะไรอยู่คะที่หลาทำอะไรอยู่จ๊ะ <laughs> ดูไม่ได้เลยหน้าบวมจ้ะ เพิ่งตื่นหน้าบวม
ลูกถามหาแล้วค่ะจะไปเล่นของเล่น
ถามใครหาใคร
พี่
อ๋อเหรอ
เตะบอลกับลูก
ตรงนี้จะเป็นโซนใหม่นะครับ เป็นโซนที่เขามีเต็นท์พร้อมกับตัวหลังคาคลุมตัวเต็นท์มาด้วยนะครับ สวยทีเดียวนะ ผมชอบเลยนะตรงเนี้ยยังอยากจะลองมาพักที่นี่ดูบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในตัวเต็นท์นะครับ นี่ด้านหน้าก็จะมีชานแบบนี้ให้นะครับ ส่วนวิวที่ได้นะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดเลยนะของลานนี้นะครับ ส่วนตัวเต็นท์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ที่มีถุงดำเขายังทำความสะอาดอยู่นะฮะ
และแล้วก็ถึงเวลากางเต็นท์กันสักทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มี ASMR สำหรับกางเต็นท์นะครับเพราะว่าวันนี้ร้อนมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยมากระต่ายเมาเทนนะครับแล้วถ้าเกิดว่ากางในสุดแล้วก็คุณแทบจะไม่เหลือแรงมาทำอะไรอีกแล้วนะครับเพราะมันไกลมาก
โอ้ยกว่าจะกางเสร็จ <laughs> เหนื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมหนูกระต่ายเมาเทนก็ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะต้องลากของมาไง <laughs> ของครั้งก่อนก็อย่างนี้แหละครั้งนี้ก็อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ทุกที่ที่เราไปเรามักจะเลือกไปที่ที่แบบว่าเอารถเข้าไปจอดได้เลย
ใช่แต่ที่เนี่ยคือรถจอดได้แค่เฉพาะโซนล่าง
อืม
โซนบนก็ต้องจอดข้างนอกแล้วก็เข็นเข้ามา
ใช่
แต่เราก็ยังมาเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของโอ้ปีที่แล้วก็มาที่นี่เป็นการแคมป์ครั้งแรกของเรา
ใช่ ก็เลยอยากมาทำครบรอบ1 ปี
ซึ่งเราเปลี่ยนจุดกลางใหม่
อยู่ข้างๆกันนะ
<laughs> จากข้างๆตรงนี้
จากซ้ายย้ายมาขวา
หนึ่งล็อก มาตรงนี้อีกหนึ่งล็อกแค่นี้แหละ
อืม
<laughs> ทำไมเราเลือกกลางจุดใกล้ๆเดิมเพราะว่ามันล่มก็บอกว่าตรงนี้ตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยมันจะล่ม
แดดมันไม่ส่อง
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นต้นไม้เยอะมันก็จะบังตรงนี้เราเพราะว่าพระอาทิตย์มันอ้อมหลังเราไป
ทั้งวัน ใช่มันจะไม่เข้าหน้าเต็นท์เนี่ย
ใช่ถ้าเราจะเอาภาพสวยเราต้องอยู่ตรงนู้นซึ่งก็เรียบร้อยน่าจะหน้าไหม้
ตรงกลาง
<laughs> นะ
ถ้าสวยต้องตรงกลาง
ใช่ก็เลยไม่ไหว
เราน่าจะอยู่ไม่ได้
อยู่แบบไม่สบายเราไม่เอาเราเน้นสะดวกสบายมาก่อนภาพสวยนะที่นี่เขาทำใหม่ด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากจะมากางที่เนี่ยเขาก็มีเต็นท์ด้วยมีเต็นท์ให้เช่า
มีให้เช่าทั้งเต็นท์ที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มพัดลม
ใช่ tarp เทิร์ฟมีหมด
โต๊ะทับมีหมดเลยคือไม่ต้องมีอะไรมา
ใช่ แล้วก็มีแบบเต็นท์ที่เป็นลักษณะแบบที่เขากางถาวรน่ะ พวกเต็นท์พวกนั้นก็จะดูดีหน่อย
เป็นที่พักเป็นรีสอร์ท
ประมาณอย่างนั้นก็จะมีแบบบ้านนอร์ดิกด้วยข้างล่าง
อ่า คือมาที่เนี่ยไม่มีเต็นท์ก็มาได้หรืออยากนอนแบบเป็นที่พักหรือว่าอยากนอนแบบกางเต็นท์เราก็เลือกได้
ใช่ ใช่เลือกได้
เขากางให้พร้อมเลยนะ
ใช่
เขากางให้หมดเลย
กางเก็บให้เรียบร้อยสบายไม่ต้องทำอะไร
ใช่ทั้งกางทั้งเก็บเราแค่มาอยู่ได้ feel แบบกางเต็นท์อะไรเงี้ยมาลองดูก็ได้แล้วเขาก็จะมีแบบว่าสะพานที่เดินออกไปเพื่อถ่ายกับวิวหมอกข้างหน้าอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปถ่ายได้สวยดอกไม้ต้นไม้เขียว
ใช่ เมื่อก่อนสะพานเนี้ยมันเป็นไม้สะพานขาวเนี่ยตอนเนี้ยเขาทำเป็นเหล็กแล้ว
อืม อืม ทำเป็นเหล็กละ
คิดว่าอันนั้นมันอาจจะถล่มละมั้ง
ไม่น่าจะถล่มแต่ว่าอุ้มคิดว่ามันอยู่ไปนานนะโดนทั้งแดดทั้งฝนมันก็น่าจะผุไม้มันผุแล้วเขาก็อาจจะเกรงกลัวว่ามันจะอันตรายหรือเปล่าเขาเลยเปลี่ยน
ก็ดูสวยขึ้น
เห็นพี่เขาเล่าให้ฟังว่าสะพานข้างหน้าที่เป็นสะพานไม้อยู่ตอนเนี้ยเมื่อเช้ามีคนขึ้นไปเกิน10คนเขายังบอกว่ากลัวมันจะถล่มลงมา คือแบบคนไปถ่ายรูปหมอกตอนเช้าเยอะอะไรเงี้ย
ที่นี่เป็นที่แรกเลยนะที่เรามาซ้ำปกติเราจะหลีกเลี่ยงกันไปซ้ำเพราะว่า
พี่เบนอะไม่ชอบไปซ้ำ
ใช่เพราะว่าผมขี้เบื่อ ไปครั้งเดียวสวยจริงก็อยากจะมาแหละแต่พอคิดไปคิดมาก็เบื่อแต่ที่นี่ก็เป็นที่มาซ้ำเพราะว่ามาวันเกิดของเมียจ๋า
ใจอุ้มมาอยากมาที่นี่เพราะอยากมาดูหมอกสิมาที่นี่
เขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยหมอกเต็มเลย
ใช่
เดาอ่ะขับจากสุพรรณไปถึงเขาค้อไม่มีหมอกบ้า
อย่างเศร้าคือ
แล้วที่ไหนได้เขาบอกว่า <laughs> สุพรรณเนี่ยมีหมอก ถ้าใครไม่รู้ก็คือพวกเราอยู่สุพรรณ
<laughs> อยู่
ขับมาหน่อยเดียวก็ถึงเลยไม่ยอมมาไอ้บ้า
นั่นนะดี
บ้าบอวันนี้ไม่ได้ทำแบบ ASMR นะเพราะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยขนของ <laughs> ก็บอกอย่างที่บอกคือที่นี่ต้องเข็นรถมาไกลไง จะมา ASMR ก็ไม่ไหวแล้วถ่ายแบบ time lapse ไปเลยแล้วกัน <laughs> ง่ายดี
ของไม่เยอะน่าจะไม่มีปัญหา
ของเยอะตอนนี้วิวที่เราเห็นอันนี้คือสวยอยู่นะ
โอแมคโดนัลด์เฮดาฟาร์มอี bro here with the bubble there.
อยากกินอะไรคะ
กินค่ะนี่เขาไว้ค่ะ
เรามาใส่น้ำมันก่อนเพราะว่าวันนี้เราไม่มีเนยลืมเนยซะได้อ๋อ เยอะเกินไปใส่ลงไปเลยนะ ลงไปเลยระวังกระทะร้อนนะ
ร้อน
โดนไหมว้าวไม่ <laughs> ว่าแต่คุยกับไอยูอยู่ไม่เลย
หนูไม่กินแล้ว
<laughs> ไม่เลย
ไม้สองด้านเลย น้ำผึ้ง
จานมา
แล้วหนูหยิบจานให้
บีบเลยไม่ต้องแรงนะเบาๆนะมันออกเยอะอายุเบาๆ ใส่ทั่วๆเบาๆค่ะไม่ต้องบีบปล่อยเฉยๆก็ได้ บีบนิดเดียวนิดเดียวอยากกินยังคะ
อยากกินแล้ว เอาผลไม้มาตกแต่งอันนั้นก็เอาผลไม้มาตกแต่งนะ
หรอไม่เป็นไรกินเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินผลไม้ตามเนาะชิมซิอร่อย อร่อยไหมมันกรอบๆนิดนึงใช่ไหม อร่อยเลยไหม อร่อยนะ อร่อยเลยไหม กรอบแบบนิดนึงใช่ไหม เยี่ยมไหม
เก่งมากไปบ้างแล้ว โอ้โห
พอดีว่าตอนนี้เขากำลังเก็บเต็นท์ที่ให้เช่าพอดีครับก็เดี๋ยวมาดูว่าเต็นท์ที่นี่เขามีอะไรให้บ้างนะเนี่ยเขามี K2 Fortress ตัวนี้ให้ 1,200 มาเช่าได้นะครับก็จะมีที่นอนให้ด้วยที่นอนหน้าตาแบบนี้ ส่วนมีเต็นท์เนี่ย Springbar ตัวนี้ 1,800 ตัวนี้สูงเลยนะตัว Kodiak Canvas เนี่ยก็คือมือผมถึงข้างบนพอดีผมสูง170นะถึงข้างบนพอดีก็ถือว่าโอเคใหญ่อยู่ครับก็ถ้าใครไม่มีเต็นท์ก็มาเช่าที่นี่ได้โทษครับ tarp อย่างงี้เช่าเท่าไหร่ฮะ500ใช่ไหมอ๋อครับ tarp เนี่ย Black Deer ตัวเนี้ย500ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่วะเนี่ยน่าจะประมาณ4 คูณ 4ได้มั้งประมาณนี้
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วมาให้ดูกับ
ป๊าป๊าจำพูดว่าครับค่ะ
ป๊าพูดแบบน่ารักน่ารักกับเด็กพูดกับไอยูป๊าอยากให้มันน่ารักน่ารักมากก็เลยพูดขาเหมือนไอยู
พูดครับพูดครับป๊าป๊าจำพูดครับพูดครับ
อ่า
แต่ละคนจะเอามาอ้อยหนูจะพูดว่าขาดตลก
ถูกแล้วถูกเก่งแล้ว
มันไม่หายไปแล้ว
อะไร อ่ะรีบไปไหน
โอเค
หวาน ยิ้มสวยๆ ถ่ายยัง
อย่างนี้
เราไม่บอกหรอกยิ้มทำไม
สวยเนาะ
แมงเม่าบินเต็มเลย
ไหนแมงเม่า
อยู่บนอากาศ
มีด้วยเหรอ อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่แมงเม่าแมงวี่
อุ้ย
ไม่น่าไป
ไม่ได้
ที่นู่นไม่มีแม้แต่ขึ้นมานิดเดียวก็ยังไม่มี มาด้วยเลยลูกหยิบจานมาด้วยเลย เก่งมาก ไหนยูขอทานหน่อยค่ะมาวางของให้
ก็อันนี้เสร็จแล้วแต่มันมาเคยให้หนูอีกนะ
พี่ยังหลับอยู่
ชอบไหม ชอบไหม ชอบที่นี่ไหม เดี๋ยว
ก่อนที่ผมจะเอาโดรนลงนะครับก็เห็นน้องคนนึงเขาดูจะชอบโดรนมากนะครับก็เลยอ่ะวนกลับไปโชว์ตัวให้น้องเขาดูซะหน่อยเผื่อน้องเขาจะอยากเห็นตัวจริงของโดรนนะครับ ไปแล้ว ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับก็จะรู้ว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมต้องการจะถ่ายทอดประสบการณ์ของลานกางเต็นท์ที่ผมได้ไปพักมานะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถได้รู้ในจุดที่อยากรู้และตัดสินใจได้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับยังไงวันนี้ฝากกดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่กับช่อง Grow Up with IU.